รถน้ำคันน้อยครับ โอ้ย สงสัยจะได้เพิ่มขนาดรถน้ำแล้ว สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนเว้าคนจาพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานตัวคือเก่านะครับ รถน้ำที่มีก็เริ่มขนาดเล็กครับ มันสู้แดดไม่ได้ครับ 6,000 ลิตร สงสัยจะได้หาหมื่นกว่าแล้วในแบบนี้ <laughs> โอ้ย มันเล็ก มันเล็ก แล้วมันไม่ไหว โดนแดดเผาแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว บดก็ไม่ทันครับ แบบนี้ เฮ้ย ต้องหาคันใหญ่ๆ เลยแบบนี้ เดี๋ยวรองบประมาณก่อน รองบประมาณนิดนึงก็จะได้คันใหญ่ สงสัยต้องได้หาครับ สูบทีเดียวให้มันเสร็จไปทั้งเส้นเลย อันนี้สูบแล้วสูบอีกครับ ไม่จบสักที จะจบก็ไม่จบ เซ็ง แบบนี้แป๊บเดียวมันก็แห้ง มันโดนน้อยเดียว คันนี้ได้มาจากพี่ชายใหญ่ครับ ตอนแรกก็จะเอามาทำงานพอไปพอมา พอทำไปทำมา <laughs> เริ่มจะน้อยกว่าความต้องการแล้ว สงสัยจะได้หาเพิ่มอีกสักหน่อยครับ เอา เดี๋ยวค่อยไปหาดูครับว่าจะได้งบจากไหนมาซื้อ โมโหกันไปเลย <laughs> โอ้ย จะบูเขามายังดี โอ้ย สวัสดีครับผม บูเข้ามา วัยรุ่นเขาก็จะไปทางของเขาแหละ ลงหดเปียกๆแล้วครับช่าง ยังสิได้เนาะ เดี๋ยวซึมลงจักหน่อย เดี๋ยวผมทำการบดนี่ได้การอยู่ดอก ส่วนทางนี้ เอา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ